สวัสดีครับ พ้อกันอีกแล้วนะครับ กับที่ธนภัทรเจริญฟาร์ม บ้านหลักดาน ตำบลหนองแวงโสกพระ อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นนะครับ เช้านี้ก็ตัดหญ้านะครับ ตัดหญ้าไนครับ ครับ ตัดหญ้าไนไปนะครับ วันนี้ช่วงเช้าๆ นะครับ โอ้ย ไม่ใช่ตัดหญ้าไนไป กำลังตัดหญ้าไนนะครับ เมื่อวานนี้ตัดไปแล้วสามแถวนะครับ เอา ไม่ยังอะ ตัดเสริมจากแปลงหญ้ามันมาเลนะครับ ตัดเสริมเมื่อวานนี้ไปสามแถวนะครับ วันนี้ก็ลงมาตัดแล้วแปลงนี้นะครับ แปลงติดขอบสระนะครับ ที่ตัดไปรอบนึงแล้วมันเขาเรียกว่าอะไรนะ มันนั่นหมดที่ตัดแล้วนะครับ มันหมดที่ตัด ก็เลยต้องเวียนลงมาตัด หญ้าก็ ถ้าพูดตามจริงก็เมนูอาหารโปรดของวัวเลยครับ เพราะว่าหญ้านี่อ่อนมากเลย หญ้านี่อ่อน น่าจะ 20-30 วันได้แล้วล่ะ แต่โดยลักษณะของหญ้ามันไม่หนานะ ยาวแต่ไม่หนา หญ้าไนนะครับ 1 ไร่นะแปลงนี้ หญ้ายาวแต่ไม่หนาก็เลยต้องได้ตัดแบบ อาจจะใช้พื้นที่เยอะหน่อยนะครับ ไป เดี๋ยวผมตัดดีๆ ก่อนนะครับนี่ บรรยากาศนะครับ ตัดหญ้า นู่นนะครับ มาครับ ตัดแถวที่สี่นะครับเนี่ย แถวนี้คือแถวที่สี่ วันนี้ตัดสี่แถวนะครับ ลองตัดดูนะครับ สี่แถว หัวแถวแล้วนะครับ แถวที่สี่เนี่ย ถึงปลายแถวแล้ว ขออนุญาตตัดต่อครับ ตัดทั้งหมดสี่แถวนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ ก็แดดเพิ่งออกนะครับ แดดเพิ่งออกนิดนึง เพิ่งจะ 6 โมงนะครับนี่ 6 โมง หญ้าไนสี่แถวเป็นหญ้าแปลงอยู่ข้างไอ้นี่นะครับ เมื่อวานตัดสามแถวได้หกแบกน้อยๆ นะครับ สี่แถวก็ถ้าใส่เป็นหกแบกก็จะได้หกแบกอยู่นะครับ นี่นะครับ เป็น บางคนคิดไม่ออกว่าเป็นแปลงไหนนะครับ เป็นแปลงนี้นะครับนี่แปลงนี้นี่ หญ้าแปลงนี้นะครับ ติดกับสระนี่ ผมเอามาตัดก่อนเลยเพราะว่าสูบน้ำออกจากสระแปลงนั้นยังไม่แห้งนะครับนี่ พวกนี้แห้งหมดแล้วนะครับ ฝนยังไม่ตกนะฝนไม่ตก ฝนไม่ค่อยตกเท่าไหร่ ก็มันมาเลยก็ตัดเสร็จไปเมื่อวานนี้นะครับ ตัดไปเรียบร้อยแล้ว ตัดมันมาเลยที่เหลือแล้วก็ ตัดหญ้าไน3แถวต่อเมื่อวานนี่แหละ ตัดต่อนะครับเมื่อวาน3แถว เครื่องม้วนฟางก็ แท็กขาดนะครับเดี๋ยวซ่อมก่อน เราจะเอาขึ้นจากอันนี้รอน้ำแห้งดีๆก่อนนะครับนี่ก็ มันมาเลยเดี๋ยวเอาน้ำลงแล้วก็หว่านปุ๋ยนะครับรอสักอีก1สัปดาห์ก่อนให้อย่างน้อยๆให้มียอดเล็กก่อนนะครับ ส่วนแปลงนี้ก็น้ำก็แห้งแล้วนะครับนี่ อันนี้ปล่อยแห้งเองเลยนะครับนี่ ก็ อีก2สัปดาห์น่าจะตัดได้นะ แปลงที่ตัดอยู่เมื่อกี้ก็คิดว่า2สัปดาห์นะครับแต่ว่ามันไปไม่ถึงครับมัน จำเป็นต้องได้ตัดก่อน หญ้าก็ไม่ค่อยได้เขาเรียกว่าอะไรนะ หญ้าก็ไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้หนาเท่าไหร่ แต่ว่ายาวอยู่ปริมาณอาจจะน้อยอยู่แต่ก่อนอาจจะได้8วันตัดรอบนี้อาจจะได้5วันอย่างนี้นะครับนี่ก็ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวพี่ชายก็จะมากวาดนะเดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะครับพี่ชายได้หญ้ามาจากขอบสระ ไปดูตรงเขาเรียกว่าอะไรนะ รางหญ้ากันครับ